ไป
ก็
เจอกันครับ
ธรรมดาอย่างที่ละ
มา ชีวิตครับผมเพื่อนๆมันเป็นเสกกระทะห้างเด้อเนี่ย
ว่ากับ ว่าหรือว่า
เสกกระทะใหม่ <laughs> อืม
คือว่า
เงินเบิ้งเบิ้งครับพูนพูนพูนนะเบิ้งเบิ้งถ้วยเบิ้งทัพพี
กับพี่และอนาถา
อืม อาณาถาหลายทัพพีก็ได้
เดี๋ยวให้
อืม
คั่วเครื่องให้หอม
เออคั่วให้หอมครับ
อืม
โอ้เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเอ้ยว่าของแท้แล้วงั้นน่ะ หอมแท้หอมแท้
สูตรอัดเอา
กลิ่นหอมเย้ายวน
สูตรนะ
เมนูหนูนาย่าง
เออขั้นตอนต่อไปครับผม
ที่บ้านผู้เฒ่าเก่าสมัยเก่าเนี่ยเป็น
นี่ เอ้ย
เลี้ยงสูตรอัดเอา
โอ้ตำแล้ววะเนี่ย
ตามครับ
โอ้ตำนะครับนี่คือการตำเอานะครับผม
ย่างแล้วผัดครับ
โป่งไปละผัว
ย่างแล้วผัด ตำก่อนผัด อืม
เขาใส่เตาใส่
แบบนี้วะ <laughs>
ย่างน้ำมันเขา เออใส่แก๊ส
เบิดหม้อทันทีละเบิดกระทะทันทีละอืม
ฝังแบบ
เออ ของแท้ของแท้
อืม
เดี๋ยวโอ้ใส่ไม่ด้วย
นะ
บ่เห็นเมื่อกี้นะเออของแท้โอ้เอาสุดยอดใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เอาไป
เออยัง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 อยู่ครับยังอยู่โอ้โหพูดนะ โรยลงมาครับจากฟากฟ้าสุภาลัย หยอดลงไปครับจวด เออ ของแท้แล้วนะป้าดมาของแท้ หยอดลงไปฮือ
สำเร็จมา
เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาพี่น้องหยอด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 
ใช่
ใส่ลงไป
ว่าบันนะโคเล่บันนะ
โอ้โคเล่โคเล่โคเล่ เออ นี่นี่ของแท้ละของแท้ละ
เหมือน เนี่ย
แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย อยากยังใส่นั่นครับ อยากกินเค็มใส่เค็มไต่ใส่ไว้ก็ตามมัน
น้ำปลาเนี่ย
แก๊สเขาก็ยก
<laughs> ใส่น้ำปลาลงไป
ก็ต่อสาย
อยากกินเค็มใส่ลงไปใส่ลงไปโอ้ยของแท้ โอ้สรุปเราเจ้าของก็บังโอ้โหกระทะลอยครับเชฟกระทะลอย
อยู่บ้านหลายก็เป็น
นี่ครับนี่ของแท้ครับนี่ เออโอ้เป็นนางบังไฟเมื่อกี้นะ
ก็ว่าอยู่
อับมันบ่เนี่ยมันอืม
อืม เออของแท้แล้วปะนะ
แล้วเอาหม้อไปก็บ่ได้ใส่ดอกหม้อ
ชิมชิมครับชิมเดี๋ยวให้เชฟชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หม้อ ใส่น้ำระเบียงนั้นมัน
อ่าสุดยอดแล้วมันปะ เป็นยังไง ขวานยังก็เมนูนี่
ขวานหนูย่าง
ขวานหนูย่างหนูนะ
ครับ
เออขวานหนูย่างหนูนะ เออเอาพริกสิพริกสิพริกสิเอากะเพราครับกะเพรายังไม่ได้เก็บ
นี่กระเพาะกระเพาะเขาอยู่ไหน ยังไม่ได้เก็บดิ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
อ่ะใส่โอ้โหกะเพรายังไม่ได้เก็บครับ
เดี๋ยว
ฮะ
กะเพรากันไหม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเก็บกะเพราสักห้านาทีนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวใส่ลูกโดดกัน ใส่ลูกโดดนะครับ
โอ้ใส่ลูกโดดก่อนครับผมจุดสองสองป่ะ
จุดสองสอง
ลูกสอง
ขี้หนูแห้ง
โอ้
โอ้ เอาละเอาไป
โอ้โหครับเอ่อผิดพลาดทางประการครับเดี๋ยวกะเพราครับกะเพรามาทีหลัง
ทำไมค่ะ
เออย่านไฟใหม่ครับเติมน้ำไปถ่ายจังน้อยกันเออนี่ของแท้แล้ว โคลี่วะ ยังแทนบ่
โคเล่
เออโคลี่ก่อน เออทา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 เออของแท้แล้วงั้นเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวรอกะเพรานิดหนึ่งนะครับ กำลังเก็บกะเพรามานะครับเพื่อนๆฮะ
โอ้ยเป็นเบาหวานเนี่ย
ล่างนี่ล่างนี่เอามือจุ่มน้ำมาเสื้อนเปียกน้ำเมียนมือกะเพราบ่เปียกเอาเป๊ะนานของแท้กะเพราอ่ะ
เอา ไปต้นหอมเนี่ย
เพราะนี่เจ้
อ่ะนี่ละ
โอ้เฮ้ยกะเพราแท้
โอ้ย
กะเพราแท้ครับ
เงือดไหลเนาะ
เนาะกะเพราแท้ครับกะเพราเป็นสวน
ดีแล้วได้ซ้ำนี่ เอาเป็นต้นหนึ่งมาเลย
พอ
มันมีต้นเดียวดิ
เอาหอมเดียว
โอ้
จะหอมบ่
โอ้ไปไปไปสุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอด
คุณเด้อ
โอเคครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับ อือหื
โดดนัวนัว
อ
โขกลงไปหมดเลยครับจานเดียว
อือหือ
หมดแล้วหมดเลย
น่ากลัว แต่ฉันก็น่ากิน
รวมมิตรครับผม นี่คือสูตร อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำนะครับผม <laughs>
หอมกับหอมแท้นั่น
และที่สำคัญคือ อร่อยเต็มคำสวดอภิธรรมสามวัน <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์พี่น้อง